ที่วัดที่เราสร้างไว้ มีกวาง แต่ไม่มากเท่าหมูหมูอยู่เป็นฝูงฝูงเต็มมาเสีย พวกเสือ ช้างไม่ลงมา อยู่ลึกกว่านั้นหน่อย พวกช้างนะ ต่อไป จากบริเวณวัดนี้ถูก เขาทำลายป่าหมดเลยนะ ที่สัตว์เหล่านั้นก็เลยตายหมดไม่มีเหลือ ที่อยู่ในวัดเราเรายังจำได้ว่า มีกระรอกสองสามตัว ในวัด และไก่ป่าไก่ป่าสองพวก พวกหนึ่งอยู่ทางทิศใต้พวกหนึ่งทางทิศเหนืออืม มีเวลาได้ยินเสียงพวกใดขันขึ้นไป อีกพวกหนึ่งเขาจะยก พวกไปตีกัน ทางโน้นขันก็ไม่ได้ยกพวกไปตีทางนี้ขันก็มายกพวกตีกัน มันมีแต่ พวกสัตว์คือหมายถึงไก่ป่านะไก่บ้าไม่มี ที่ในบริเวณที่เราพัก เสือมัน ผ่านไปผ่านมาอยู่ในท่ามกลางวัด เห็นรอยมัน มันผ่านไปผ่านมา จนจำได้ว่าที่ผ่านไปมามีเสือโคร่งอยู่สามตัว คือรอยมันบอก ตัวใหญ่มันก็รอยใหญ่ตัวเล็กรอยเล็กลงไปมีเสืออยู่สามตัวที่มาเที่ยวป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณวัดนะ จากนั้นก็ค่อยหมดไปเลย เสือน่าจะไม่มีเหลือคงหมดเลย ส่วนสัตว์พวกนี้แล้วหมด โดยสิ้นเชิงนั่นเป็นอย่างนั้นป่า แล้วนี่เราฝากว่าเข้าไป มีตั้งแต่พวก ต้นยางมาก เขาปลูกยางกันหมดแถวนั้น มีเยอะ มีแต่ต้นนี้จะขึ้นแถว ที่อยู่วัดเราเนี่ย พระไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเนี่ย นั่งภาวนาอยู่เนี่ย เสือ มาหากินสัตว์ แต่แต่นี่เสือไม่ใช่เสือโคร่งเสือโคร่งก็ไม่แสดงอาการลวดลายเขาผ่านธรรมดาแต่แต่เสือดาวนี่ มันมีกิริยาต่างๆหลอก ให้หมาได้ยินหมาเห่า พอหมาเห่าตรงไหนนั่นแหละ อาหารว่างขึ้นแล้วนั่นเขาจะด้อมเขาใส่ เพราะฉะนั้นเขาจึงมาเรื่อยผ่านมาว่าที่นี่ก็นั่นแหละกุฏิท่านสุดใจอยู่ทุกวันมันเป็นกระต๊อบนะ จะเพลงนี้แหละเพลงวัดทั้งพงเพลงนี้แหละ นั่งภาวนาอย่างนี้ อันนี้เสือมันมาตอน สามทุ่ม มันมีกองไฟเก่าอยู่นั่น คือเสือมันรู้ขนาดที่ว่า หมานี่ชอบอาศัยกองไฟอาศัยไฟ แล้วก็ก็มาที่นั่นทางนี้ก็นั่งภาวนา มันจะมาหมอบที่นั่น แล้วทดลอง ลองดูจะมีหมาไหม แล้วก็เอาหางฟาดดินตุบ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 เอาหางฟาดดิน สองครั้งสามครั้ง แล้วนี่ก็นึกว่าท่านสิงห์ทองมาหยอกเล่น เพราะ ท่านสิงห์ทองกับท่านเพลงนี้สนิทกัน นึกว่าท่านสิงห์ทองมาหลอกมันอะไรว่างั้นนะ ไม่รู้ภาษีภาษาค่ำคืน ภาวนายังมาหยอกมาเล่นไอ้ตุบๆตับตับอะไรนี่นะว่างั้น นึกในใจความจริง มันไม่ใช่ท่านสิงห์ทองท่านสิงห์สิงห์ทองไอ้ดาวเสือดาว พอสักครู่หนึ่งมันก็เงียบไป คือมันมาไปดูตามกุฏิพระนะ คือมันหากินหมา นั่นท่านนี้ ท่านเพลงก็ลงไป มันลอยไข่เนาะไปดูรอย ก็ชี้ถึงแต่ว่าว่าท่านสิงห์ทองนั่นแหละว่า พอไปดูเห็นรอยนั่นแหละ เป็นท่านสิงห์ทองใหญ่ แล้วนี่ในตัวท่านเลยเป็นบ้าเลย นี่ท่านสิงห์ทองใหญ่ไหม ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นเห็นรอยท่านสิงห์ทองใหญ่เป็นเสือดาวเข้าใจไหมเขานี่มันมันไม่ใช่เสือดาว กลัวเนี่ยอย่างนั้นนะ ทีนี้ก็ ก็พวกอุบลนี่แหละพวกนี้ไม่รู้จักเสือ เออ แล้วคนหนึ่งก็เดินจงกรม ถ้าอยู่ในวัด ตอนนั้นห้าโมงเย็น เสือมันมาเคย กินหากินหมาในวัดนั้น แล้วก็พอดีพระเดินจงกรมอยู่ เสือมันมาหมอบอยู่หัวจงกรม หมอบดู มันดูหมาไม่ใช่ดูอะไรล่ะแต่มันไม่รู้ แต่แต่คนไม่รู้ว่าเสือมันหมอบอยู่นั้นท่านน้อยเนี่ยน้อยที่ไปอยู่เมืองนอกทุกวันนี้นะ จะเดินจงกรมไปมาอยู่ นี่ก็ พอเห็นท่าบริการ พอคนคนเดินไปหยุดที่นี่ คือสัตว์นี้เขาจะดูตานะ ถ้าตารับกันเมื่อไรเขาจะโดดทันทีถ้าตายังไม่รับกันเขาจะไม่ไปนะเขาจะดูตาเป็นสำคัญ พอคนเดินจงกรมยืนนั่นนะพอหันหลังกลับไม่เขาเขาก็กลับออกไป ไปเหยียบไม้แคบหนึ่งเท่านั้นท่าน ท่านอันนี้ท่านน้อยละเห็น โธ่มันสัตว์อะไรนะน่ารักแล้วเกินว่าไง คือ มันลายมันลายจำหลอดลายจุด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 มองมันดุมดุมออกไป ยังไม่เคยยังไม่รู้เสือนั่นน่ะโธ่มันสัตว์อะไรมันสวยงามเหลือเกิน ลายลายจำหลอดจำหลอดเดินดุมดุมออกไปเนี่ยท่านนี้ก็เดินตามมันไป มันกำลังเดินไปมันกำลังเดินออกไปท่านนี้พอเห็นแล้ว เห็นเสือนั้นนึกว่าเป็นสัตว์อะไรมันน่ารักเลย ก็เดินตามไปพอมันมองเห็นคนป้ามันโดดปึ่งเข้าป่า แล้ววิ่งไปบอกหมู่เพื่อน ไปบอกหมู่เพื่อนว่าโธ่เป็นสัตว์อะไรไม่รู้นะว่างั้น ลายมันจ้ำจ้ำดำจ้ำ มันมาบอกอยู่หัวเจ้ากรมมันว่างั้นผมไปเห็นมันเอาคือเวลามันเห็น มันมองดูอะไรไม่เห็นคนไม่เห็นอะไรแล้วมันเดินออกไปเลยแล้วมองเห็นมันก็เดินออกไปเดินตามหลังไปดุ่มดุ่มเหมือนแมวว่างั้นนะขนาดนั้นมันโง่เข้าใจไหม บ้านศรีสารอุบล มันเหมือนแมวแล้วว่างั้น แต่แต่ลายตัวมันเท่าหมาว่างั้นแต่ลายมันเหมือนแมวยังไม่รู้ว่าเสือนะ ทีนี้พอหมู่เพื่อนเล่าให้ฟัง นั่นแหละเสือมันจะมากินหัวโอ้ยเสียดายกลัวแล้วก็ไปนี่แหละเนี่ยเป็นอย่างนั้นคือแต่ก่อนป่านี่เป็นป่าเสือ เสือดาวนี่มาบ่อยๆหากินหมา แล้วเสือโคร่งเขาผ่านบ่อย ผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวนี้หมดละ ไม่ว่าเสือดาวคงคงไม่มีเหลือสักตัวเดียวละหมดคนไปที่ไหนหมดเท่านั้นแล้ว เสือคนนี้มันเป็นยักษ์ เป็นผู้มีอำนาจมากทีเดียว สัตว์ทั้งหลายกลัวท่านละ อยู่ทางด้านละ